การฝึกอบรมยังไงก็คุณเบสก็สามารถส่งมาในไลน์กลุ่ม เราก็จะพยายามป้อนข้อมูลให้ลูกค้าเข้าไป เรียนรู้นะครับ เพิ่มเติมตรงนี้ครับ
แล้วมีสิ่งไหนที่อยากสะท้อนต่อเกณฑ์ว่าเอ้ยมันยากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมี มีเพิ่มเติมตรงนี้ไหมครับ
ตัวที ครับในส่วนที่เราที่เจอผลกระทบแต่ก่อนเนาะกาดมะพร้าวจะมีช่วงหนึ่งที่โดนพายุฤดูร้อนอ่าทุกคนก็ทราบช่วงพายุฤดูร้อนวันที่ สิบแปด มีนาจำขึ้นใจ <laughs> ตอนนั้นนะครับคืออยู่ในเหตุการณ์ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดวันที่วันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่ สิบแปด ซึ่งเป็นวันเสาร์ซึ่งเรามีเปิดกาดสองวันเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์อ่าพอวันเสาร์มาเจอผลกระทบพายุฤดูร้อนค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่อง เรื่องหลายๆอย่างนะครับโครงสร้างที่เรามีนะครับตอนนี้ก็พังหมดเลยโดนพายุฤดูร้อนเอาไปหมดเลยปัจจุบันนี้ก็คือ เดิมทีของเราคิดว่าเอ๊ะเราจะหยุดกาดก่อนไหมเพื่อปรับปรุงให้มันฟื้นฟูขึ้นมาไหม ก็เห็นใจผู้ประกอบการร้านค้าอยากให้ผู้ประกอบการร้านค้ามีที่ทำมาหากินก็พยายามผลักดันแล้วก็ให้ลูกค้า มาใช้เต็นท์ในการขายสินค้าไปก่อนอะไรเงี้ยครับขายสินค้าไปไปก่อนเพื่อและปัจจุบันนี้เราก็มีการปรับปรุงพัฒนานะครับต่อยอดมีโครงสร้างเรียบร้อยแล้วถ้าใครยังไม่เคยไปก็ลองเข้าไปดูนะครับ ในส่วนของอุปสรรคที่เจอนะครับที่เคยไปตรวจคราวที่แล้วก็จะเรื่องของสารปนเปื้อนกับน้ำแข็ง น้ำแข็งเราก็ได้ได้ได้คุยกับทางไปตรวจเช็คนะครับว่าสั่งน้ำแข็งร้านไหนอะไรเงี้ยได้มาตรฐานหรือไม่นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นจุดล้างมือล้างจุดชักล้างของกาดมะพร้าวอะไรเงี้ยเราก็พยายามปรับปรุงให้เข้ากับให้เข้าตามนโยบายของสาธารณสุขนะครับครับผม
ครับ ผมขอบคุณครับก็ ได้นะครับ keyword สำคัญก็คือก่อนที่เราจะเลือกผู้ประกอบการเข้ามาผู้ประกอบการต้องผ่านการอบรมก่อนอันนี้ถือว่าเป็นด่านแรกเนาะที่หลายๆที่นะครับได้มีการกำหนดเลยว่าถ้าจะมาขายคุณต้องมีการผ่านการอบรมก่อนซึ่งพอผ่านการอบรมก่อนก็มีช่องทางนะครับที่เรามีภาคีเครือข่ายนะครับก็คือจังหวัดต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งในส่วนของหน่วยงานจัดการอบรมต่างๆเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีการผ่านการอบรมก่อนที่จะมาเข้ามาขายซึ่งตัวตลาดเองตามกฎหมายมันก็ไม่ได้มีการกำหนดแบบบังคับเนาะอ่าเป็นไปตามข้อบัญญัติแต่ตัวตลาดเองนะครับก็ให้ความสำคัญในส่วนนี้นะครับในรอบสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้นะครับทั้งสี่ท่านนะครับได้ฝากนะครับข้อคิดนะครับแก่ผู้ที่ผ่านการอบรมซึ่งวันนี้เนี่ยทุกท่านถือว่า เหมือนเปรียบเสมือนถ้าผ่านนะ <laughs> นะครับเป็นโค้ชโค้ชคนหนึ่งที่จะต้องลงไปสู่พื้นที่ดังนั้นทั้งสี่ท่านอยากจะฝากอะไรกับโค้ชของเราบ้างเริ่มจากดรพีครับ
ครับก็คงจะเป็นเรื่องของการอันวันนี้เรามาเนาะสิ่งสำคัญที่ผมว่าเราได้นอกจากความรู้ก็คือได้เครือข่ายครับ นะครับ หลายๆที่เนาะ อาจจะเจอปัญหาหรือว่า ไม่รู้จะทำรูปแบบการขับเคลื่อนในพื้นที่ยังไงนะครับ เรามีเพื่อนนะครับ เพื่อนเราสามารถเป็นต้นแบบให้เราได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงอย่างที่หลายๆท่านเนาะเรื่องของการอบรมนะครับ เราคนเดียวอาจจะทำในพื้นที่เราไม่ได้นะครับ เพื่อนเรามาเนี่ยเราชวนกันครับ วันนี้ ทุกท่านมี หลังจากผ่านการอบรมนี้นะครับ ท่านเป็นโค้ชอย่างที่อาจารย์บอกเนาะท่านสามารถไปอบรมผู้ประกอบการในพื้นที่ของท่านได้ แต่ว่ากำลังคนเดียวเราอาจจะไม่พอนะครับ ชวนเพื่อนมาที่ผ่านการอบรมแล้วครับ มาเป็นเครือข่ายกัน แล้วก็ จัดหลักสูตรอบรมในพื้นที่เรานะครับ เพื่อลดลดภาระเราแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ในแต่ละจังหวัดนะครับ เราก็จะมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ที่จะแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเนาะที่จะเป็นพี่เลี้ยงในแต่ละจังหวัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของศูนย์อนามัยเองนะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับทุกระดับนะครับ หรือว่าทางจังหวัด ถึงแม้จะไม่ใช่เครือข่ายนอกนอกเขตพื้นที่เรานะครับ เราก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ก็สามารถปรึกษาหรือว่าโทรมาหรือว่าในไลน์กลุ่มที่เราติดต่อกันอยู่นี้ครับ สามารถร้องขอหรือว่าขอคำแนะนำในในช่องทางทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ได้นะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเชิญน้องเบสครับผม
ครับก็ในส่วนของผมเองก็เคยเข้ารับการอบรมหลักสูตร BFSI ครับก็จะเป็นหลักสูตรที่ทางกรมอนามัยจัดให้โควต้ากับทางผู้รับผิดชอบงานสุขาภิบาลอาหาร อของระดับสาธารณสุขจังหวัดเนาะทั่วประเทศไปอบรมที่กรุงเทพนะครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ารับการอบรมแล้วก็มีโอกาสที่จะได้มา ร่วมกับทางศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ในการจัดอบรมในปีที่ผ่านมาประมาณสามครั้งแต่ด้วยปีนี้เองติดภารกิจนะครับเลยไม่ได้มาก็ได้มาวันสุดท้ายก็เลยไม่ได้แบบให้ได้ได้ร่วมมือในปีนี้เท่าไหร่นะครับก็ จากประสบการณ์เนาะทั้ง ตัวเราเองที่เข้ารับการอบรมแล้วมาคอยเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของการช่วยกันจัดอบรมแล้วก็เป็นเจ้าภาพเองในส่วนของการจัดอบรม BFSI ให้กับสาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลในพื้นที่ไงครับ เราได้เห็นสองมุมทั้งมุมของผู้จัดเนาะดีเทลรายละเอียดยิบย่อยที่เราจะต้องเก็บรายละเอียดอาจจะเตรียมสถานที่นู่นนี่ค่อนข้างเยอะรวมถึงในมุมของผู้เข้ารับการอบรมเราก็ได้ทั้งความสนุกสนานได้ความรู้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ทำให้เรามีประสบการณ์ทั้งสอง สอง สองมุมเนาะนะครับก็ในส่วนของตัวผมเองเนี่ยก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่เริ่มมาทำงานใหม่ๆเนาะนะครับจะเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดจะเป็นคนเงียบเป็นเด็กเรียบร้อยนะครับก็ ใครถามอะไรก็ครับครับครับอย่างเดียวไม่มีการตอบโต้นะครับแต่พอเราได้มาอบรม BFSI โดยเฉพาะช่วงละลายพฤติกรรมนี่แหละครับ <laughs> ทำให้เรากล้าแสดงออกมากขึ้น
ลาขึ้น
เนาะแล้วก็งานเลี้ยงเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นไงครับสนุกไหมครับ ตัวนี้แหละครับที่ทำให้ผมกล้าพูดมากขึ้นไง อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของการอบรมเนาะเราได้มีการละลายพฤติกรรมได้มีความสัมพันธ์กับเพื่อนที่เข้าร่วมอบรมจากเดิมที่ผมไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรก็กลายเป็นคนที่กล้าพูดมากขึ้นพูดเป็นต่อยหอยเลยตอนนี้นะครับแล้วก็กล้าพูดที่ในสื่อสาธารณะมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นรวมถึงเวลาเราได้ลงพื้นที่อะครับไปตรวจประเมินจริงๆตรวจให้คำแนะนำร้านอาหารด้วยเราก็อายุน้อยเนาะบารมีเรายังสั่งสมไม่ถึงที่จะ ใช้ความอาวุโสหรือว่าใช้อะไรที่จะคอยไปชี้แนะเขาได้เราก็ต้องใช้ในเรื่องของการให้คำแนะนำอย่างเป็นเหตุเป็นผล เนาะเราก็ต้องมีการวิเคราะห์ด้วยว่าถ้าเราจะไปติไปคอมเมนต์เขาจุดเนี้ยทางออกคืออะไรแล้วทำไมเราถึงต้อง ไปให้เขาปรับตรงนี้อันนี้เราก็ถือว่าเป็นทักษะหนึ่งที่ทำให้เราเกิดขึ้นจากการอบรมตรงนี้นะครับแล้วก็รวมถึง ในส่วนของ การลงปฏิบัติกับพื้นที่จริงๆเนาะนะครับก็ทำให้เรา ได้ร่วมงานกับพี่ๆอปท อันนี้ก็จะเป็นทักษะการพูดละการพูดสื่อสาร นะครับในที่สาธารณะรวมถึงการพูดยังไงให้โน้มน้าวจิตใจผู้ประกอบการให้เขาคล้อยตามไปกับเรารวมถึงทักษะเราอาจจะใช้หลักนิติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์แต่ละอย่างเนาะเมื่อก่อนนี่เจ็ดสิบสี่ข้อนี่แบบเป๊ะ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 แต่พอหลังๆมาปุ๊บเริ่มอ่อนละ <laughs> เราก็ดูในภาพรวมแล้วก็ค่อยดูว่าอันไหนที่มัน จำเป็นต้องปรับปรุงจริงๆนะครับเราก็ถือแม้ว่าเราจะต้องถือหลัก เราต้องมีหลักรัฐศาสตร์ในการพูดคุยด้วยนะครับก็อยากจะฝากกับพี่ๆทุกคนนะครับอาจจะมีพี่ๆและน้องๆเนาะนะครับที่จะถือว่าเป็นผู้ที่ผ่านการอบรม BFSI ในวันนี้เราจะได้ติดปีกติดอาวุธกันแล้วนะครับก็อยากจะให้นำความรู้ที่เราได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ครับไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดจากการที่เราเป็นในฐานะผู้รับผิดชอบงานสุขาภิบาลอาหารเนาะนะครับแต่ถามว่าจะทำให้เราทำงานเก่งขึ้นไหมอันนี้ก็ไม่สามารถตอบได้มันขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์เนาะนะครับประสบการณ์มันจะทำให้เราเก่งได้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอเรียนเชิญท่านหัวหน้ารับประกอบครับผมผมเชื่อว่าในห้องนี้มีอปทเยอะดังนั้นในส่วนของข้อคิดนะครับในนามของอปทด้วยกันนะครับ จะฝากอะไรกับน้องๆครับผมเรียนเชิญครับ
ครับก็ดูหน้าตาวันนี้เนาะ มุ่งมั่นเลยนะครับดูที่มาที่ผมนั่นนะนะตั้งแต่แถวหน้าแถวสองแถวสามจนข้างหลัง ยังไม่กลับใช่ไหมครับวันนี้ ยังไม่อยากกลับหรืออยากกลับไปที่ทำงานแล้วตอนนี้ ดูท่าแล้วอยากจะไปทำงานแล้วนะ
คิดถึงเที่ยวงานแล้ว
ไม่ที่คิดถึงคือดูหน้าตาจะไป ที่ผู้ประกอบการแล้วใช่ไหมครับ คำว่าข้อคิดน่ะที่จริงเนี่ยมันมีจากประสบการณ์เนาะอปทเนี่ยมันเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มันต้องใช้หลายเขาเรียกยุทธศาสตร์เนาะคำว่ายุทธศาสตร์เนี่ยมันไม่สามารถอธิบายในนาทีนี้ได้ แต่เอาพอสังเขปคืออย่างนี้ครับ วันนี้ทุกคนน่ะเชื่อว่าวิทยากรถ่ายทอดเขาเรียกว่าถ้าเป็นวรยุทธ์เนาะถ่ายทอดให้หมดแล้ว ทุกคนเนี่ยมีองค์ความรู้มากกว่าคนอื่นในที่ทำงานแล้ว วันนี้ผมว่าคนไหนที่พร้อมไปทำงานณตอนนี้ยกมือเลยครับ เป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
อ้าวทำไมไม่ยกอะครับ
พร้อมไม่พร้อม
พร้อมไม่พร้อมครับ อ่ายกมือหน่อยครับ
เออ
โอ้หลายครับ อ่ามือลงครับ จะทดสอบเฉยๆครับ คนเราเนาะ มันจะมีจุดจุดเดียวนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสำเร็จได้นะครับ คือการตั้งเป้าหมาย รู้จักแจ็คหม่าไหม หรือว่าอาโทมัสเอดิสันด้วยเนาะ รู้จักไหมครับ โทมัสเอดิสันนี่ประดิษฐ์หลอดไฟใช่ไหม เขาล้มเหลวกี่ครั้งครับ เป็นหมื่นครั้งนะ มีคนดูถูกเขาบอกว่าไม่ต้องสมัยนั้นนะคุณไม่ต้องเอาไปทำเทียนเหมือนเดิมแล้ว จุดเทียนตลอด ถ้าวันนี้ไม่มีโทมัสเอดิสัน ไม่มีหลอดไฟใช่ไหม เออวันนี้ถ้าไม่มีแจ็คหม่าไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรโซเชียลต่างๆ อะไรอาลีบาบานะ ยกตัวอย่างเนาะ ที่ผมจะพูดเนี่ยคือว่าจะให้กำลังใจทุกคนครับ วันนี้เราท้อได้ไหมครับ ท้อได้นะครับ แต่อย่าถอย พูดแค่นี้พอละ เพราะอะไรครับ ความรู้อ่ะมันเป็นส่วนหนึ่ง แต่ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ น้องๆทั้งหลาย มันไปเจอเยอะครับของถิ่นนี่นะ สุดท้ายนะครับ น้องๆต้องใช้ว่าล้มเท่าไหร่ ไม่สำเร็จอย่าเลิกกลางคัน สัญญาไหมครับ เนาะเอาผอรถเนาะ
สัญญากันแล้วนะครับ
สัญญานะครับ
อ่า
คุณไม่สำเร็จไม่ต้องกลัวครับ เอดิสันใช้เวลาเป็นหมื่นครั้งกว่าจะทำหลอดไฟให้เรา แล้วอีกอย่างนะครับ หลักนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ใช้ได้ แต่สุดท้ายใช้พุทธศาสตร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการครับอยากจะฝากอ่าเจ้าหน้าที่ที่จะลงไปในพื้นที่เนาะว่าเราจะมีการพูดคุยกับผู้ประกอบการหรือสร้างอย่างไรให้ผู้ประกอบการเข้ามามีส่วนร่วมกับเราอย่างไงนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับในส่วนของตัวแทนของผู้ประกอบการนะครับตลาดนัดนะครับ ก็ก็ยินดีนะครับยินดีกับการอบรมหลักสูตรบุคลากรพัฒนาบุคลากรนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของการไปพัฒนาต่อยอดในส่วนของไม่ว่าจะเป็นที่ประกอบการไม่ตลาดอื่นครับตลาดมะพร้าวเอยจริงไกเอยหลายส่วนภาคส่วนนะครับก็ทางการมะพร้าวจริงๆก็ขอเป็นกำลังใจให้ คิดว่าทุกคนต้องเก่งแน่ๆ เพราะว่าดูแล้วแต่ละคนนี้ค่อนข้างจะเก่งนะครับ อาจจะเก่งกว่าผมด้วยซ้ำนะครับ ในส่วนของตัวแทนผู้ประกอบการก็ไม่ได้มีข้อคิดอะไรมากมาย ก็คืออยากจะฝากนะครับ ฝากในส่วนของกาดมะพร้าว ทางกาดมะพร้าวเองยินดีนะครับ ยินดีให้ความร่วมมือนะครับ ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นการอบรมหรือการตรวจสอบอะไรนะครับ เพื่อจะเป็นการต่อยอดในการพัฒนาตลาดในอนาคตนะครับ ของเราก็ให้ความร่วมมือกับทุกๆท่านนะครับ ก็ สำหรับทุกท่านก็ขอให้ทำงานรุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ หน่วยที่จะไปตรวจสอบด้วย หรือว่าผู้ประกอบการเอง หรือว่าลูกร้านร้านค้ากาดมะพร้าวเองนะครับ ในส่วนเวลาถ้าไปนะครับ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ standby เพื่อจะพาชักนำไปหาร้านนั้นๆนะครับ ก็ไปแนะนำตรงโน้นตรงนี้อะไรนะครับ ร้านนี้มีอะไรที่ปรับปรุงแก้ไขไหมอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามจะเข้าไปแล้วก็ไปพูดคุย เพื่อจะให้ร้านทุกร้านนะครับ ปรับตัวได้มาตรฐานตามสาธารณสุขนะครับ ก็ทางกาดมะพร้าวเองก็ยินดีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับ ที่ได้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆเลย สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับ กรมการอนามัยนะครับ แล้วก็ทุกๆภาคส่วนนะครับ แล้วก็ผู้เข้าอบรมทุกๆท่านนะครับ ก็กาดมะพร้าวก็ยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยไปเที่ยวนะครับ ก็ลองไปเที่ยวดูนะครับ เปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ แปดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงครับ ครับ ขอบคุณครับ
ใครใครยังไม่กลับนะครับพรุ่งนี้ก็สามารถไปได้นะครับถึงเวลาเรามีจำกัดแต่ผมคิดว่าในชั่วโมงนี้นะครับท่านอาจจะได้มุมมองนะครับในการทำงานหลายๆอย่าง แต่นะครับผมก็อยากจะฝากเนาะอ่าวิทยากรได้มีการถ่ายทอดความรู้ผมลงมาแล้วสิ่งสำคัญก็คือเราจะนำความรู้ตรงนี้แหละไปลงมือทำในพื้นที่ของเราอย่างไรนะครับอันนี้จะเป็นจุดที่สำคัญไม่จำเป็นต้องเริ่มจากจุดใหญ่ครับเอาจากจุดเล็กๆแล้วค่อยใช้ยุทธศาสตร์ป่าล้อมเมืองถ้าเราไม่ลงมือทำสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่เกิดขึ้นและจะฝากข้อคิดข้อสุดท้ายครับสิ่งที่เราเรียนรู้จากคนอื่นไม่ได้ก็คือประสบการณ์ครับขอขอบคุณนะครับท่านวิทยากรที่มาร่วมในการอภิปรายในวันนี้นะครับดร.นันทพัฒน์นะครับธีระวัฒนศิริคุณ